กิจกรรมความเพียรไหว้ครู หกแปด วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวดมนต์วันที่ สามสิบ บัดนี้วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบ ที่ข้าพเจ้าขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ
บทที่
ที่หนึ่ง สมันตาจักวาเลสุ อัตตราคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชันสะ สุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขารตเตจันตาริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตารุวานาคาหาเน เคหาวัตุมหิเขเต
ภุมมาจายันตุเทวา
ชาลาธาลวิสาเม ยักขาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนีวรัจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา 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 บทที่สอง อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด
อิติปิโสภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติ บทที่เก้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสกันจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธามานุสิยาปชายะทิวาจารโตจะหารันติเยภริงตัสมาหิเนรคาถาอัปมัตตา ยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสตัง
อาทิต
ตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุ ขะยังวิราคังอมตังปณีตังยะถาจัตตะยมุนีสมาหิ
โต
นาเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธาเสโทปริวัตินยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนุวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะ
สาเจนะ
สุวัติโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนตุ เตทักขิเนยาสุขาตัสสะภาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปายุตตามนัสสาทัพเหนะมิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิ
เตปฏิปตา
อมตังวิไคหาลธามุทานิพุติงพิชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุ ยะทินทคีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุปิวาเตปิ
อภสัมกัมปิโย
โยตตูปะมังสัพปุริสังวัฏามิอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหนติ
ปุสัมปมาตานาเต
เตภวังอัฏฐมตาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ สหวัสสะทัสสนานาสัมปทายะตยสุธัมมาหาจิตาภวันติสักกายาทิฏฐิวิกิจิจิตัญจะ
สัพ
ลิทัพพตังวาปิยทัตติกินจิจตุปหายาหิจะ จะวิปามุตโต
ชาทาพิธา
นานิอัพภัตโตกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจารุทวเจตสาวาอาทาโปโสตัสสะปฏิจจทายะอาทาพตา
ทิฏฐปทัสสวุตตา
อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุวานาปะคัมปยถาพุสีตาเกคิมหานามาเส
ปัทมัส
มิงคิมเหปทุปะมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ
วโรวรัญญูวรโท
วราหโรอนุตตโรธัมมวโรอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิราชจิตยายติเกภวัสมิง
เตขีนาพีชา
อาวิรุธิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ
อิ
ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตัง
เทวมนุส
สปูชิตังพุทธังสัมมัสสามาสุวัตติโหนตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิ
ตัง
ธัมมังนัมัสสามาสุวัตติโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูชิสังฆังนัมัสสามาสุวัตติโหนตุ
บท
บทที่สิบเอ็ด สัพพะโลคาวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิโตสัพเพเวรมติติคันโตนิพุตโตจตุวังภวะ
สัพพีติโยวิวัช
ชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
บทที่สิบสอง
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอาทิตังกินจาภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสสปัสโสอาทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจ
จยา
อุปัชติเวทติยังสุขังวาทุขังวา
อทุกขมสุขังวา
ตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณีนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ โสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวท
ติยัง
สุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินา
โทสักขินาโมหขินา
อาทิตังชาติยาชรามรณีนาโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ คานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานะวิญญาณังอาทิตังคานะสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทติ
ยังสุขังวา
ทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินา
โมหขินา
อาทิตังชาติยาชรามรณีนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตารสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปั
จติ
เวทติยังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโท
โทสักขินา
โมหขินาอาทิตังชาติยาชรามรณีนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ กายโยอาทิโตโพธาภาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจ
อุปัชติ
เวทติยังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสักขินาโม
โมหขินา
อาทิตังชาติยาชรามรณีนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ มโนอาทิโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทติยังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสักขินาโม
โมหขินาอาทิตัง
ชาติยาชรามรณีนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาเนปีนิพินทติจักขุสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทติยังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ
โสตัสมิงปี
นิพินทติสัทเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาเนปีนิพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทติยังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ คานัสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานะวิญญาเนปีนิพินทติคานะสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทติยังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ ชิวหายาปีนิพินทติระเสสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาเนปีนิพินทติชิวหาสัมผัส
เสปี
นิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทติยังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ กายสมิงปีนิพินทติโพธเพสุปีนิพินทติกาย วิญญาเนปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทติยังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ มนัสมิงปีนิพินทติธัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาเนปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติ
ยัมปิทัง
มโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทติยังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ นิพินทังวิราชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตัสมิงวิมุตตามิติญาณังโหติขีนาชาติวุฒิตังพรหมจริยังกัตกรณียังนาปกังอัฏฐยายาติปชานาทีติอินทมโวจาภควาอัตมนาเตภิกขุภคว
วาภาสิตังอภินัน
อิสมิงจาปานาเวยกรณสมิงพันนามาเนตัสสะภิกขุสหัสสัสสะอนุปาทายะอาสาเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ
บทที่สิบสาม
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาลานาสิยังวิหารติอิสิปเตนะมิกทาเยตตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภิวัสสายายิทังรูปังอาพาทายาสังวัตยะละเพตาจารูเปเอวังเมรูปังโหนตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยัสสมาจักโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายาสังวัตตินาจาราภาติรูเปเอวังเมรูปังโหนตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานายิทังเวทนาอาพาทายาสังวัตเตยะละเพทาจาเวทนายะเอวังเมเวทนาโหนตุเอวังเมเวทนามาโหสีติ ยัสสมาจะโค ภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินาจาราปติเวทนายะเอวังเมเวทนามา
โหนตุ
เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสานายิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลาเพธาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหนตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยัสสมาจะโค ภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินาจาราปติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหนตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนายิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงลาเพธาจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยัสสมาจะโค ภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินาจาราปติสังขาราเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ
วิญญาณังอนัตตา
วิญญาณจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภิวัสสานายิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลาเพธาจาวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหนตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยัสสมาจะโค ภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตตินาจาราปติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหนตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติ ตังกินมยถา ภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยัมปนา
นิจัง
ทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเตตังพันเต ตังกิงมยถา ภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาวาติยัมปนานิจจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเต
ยัมปนานิจัง
ทุกขังวิปริณามธัมมังคัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมยถา ภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมยถา ภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังทุกขังวาติ
ทุกขังพันเต
ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต
ตัง
กิงมยถา ภิกขเววิญญา
ณัง
วิญญาณัง วิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณาม กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตัสมาหิภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคาตปัจจุปันนังอัจฉตาวาพหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัส
สมิเนโสเมอัตตาติเอวะเมตัง
ยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทันทพัง ยากาจิเวทนาอติตานาคาตปัจจุปันนาอจันตันวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเลสันติ
เกวา
สัพเพเวทนา
เนตังมะมะ
เนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทันทพัง ยากาจิสัญญาอติตานาคาตปัจจุปันนาอจันตวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตัง
สัมมัปปัญญายะทันทพัง เยเกจิสังขาราอติตานาคาตปัจจุปันนาอัจฉตวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทันทพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคาตปัจจุปันนัง
อ อัจฉตังวาพหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหา
มัสมิ
นาเมโสอัตตาติเอวะเมตังสัญญา
ย ถาภูตังสัมมัปปัญญายะ
ทันทพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปีนิพินทติเวทนายาปีนิพินทติสัญญายาปีนิพินทติสังขาเรสุปีนิพินทติ
วิญญาณ
นัสมิงปีนิพินทตินิพินทังวิราชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุฒิตังพัมมจริยังกตังกรณียังนาปกังอัฏฐตยายาติปชานาทีติอินธรรมโวจาภควาอัตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุงอัสมิงจาปานาเวยะป
สมิงปัญญามา
มานีปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปทายา อาสาเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ
บทที่สิบสี่ เอวัมเมสุ
ตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปริวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจเมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปฏิปทาโหนติ
ภควัน
ตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัฏฐโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโคภควาสักเกสุวิหารติกปริวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ
ทัสสหิจ
จโรกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปฏิปทาโหนติ
ภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจา
ยันนูนามายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญจกคาถาภาเสยามาติ
อัทโคตาเทวตาเสยยาทาปีนามะภรวาปุริโสสัมมิจิตังวาพาหังปสาเลยยะปสาริตังวาพาหัง
สัมมัชเชยะเอวะเมสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุริโตปาตุรังหังสุ
วะ
อัทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายา
สมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตระโคภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอนัตโตอุจกมังกังสุสารถีวาเนตานิคะเหตวาอินทริยารักขันติปันทิตาติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเจตวาขีลังเจตวาปริคังอินทคีรังโอนหันจะมเนชาเตจรติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตสมิสันติอปยาภูมิงปหายะมานุสังเทสังเทวกายังปุริ ปาริปูเรสันติติ
อัทอัทโคภควา
ภิกขุอามันเตสีเยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุจโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิปทาโหนติ
ตถาคตังทัสนายะ
ภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิปทาอเหสุงเสยยาธาปีไมหัง
เอตระ
เยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิปทาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิ
อาจักขิสามิ
ภิกขเวเทวกายานังนามานิจิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ
ตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธา
ภาสิสามิติเอวัมพันเตติเตโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะ